Hello สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนเนาะ สาวลาว สาวเมืองโพนโฮง อ่า ทุกคน มื้อนี้เราก็จะมารีวิว เอ่อ ไอเต็กเนาะ ไอเต็กลาว ตามที่ เอฟ ซี ได้ขอมาเนาะว่าอยากเห็นทางภายในของไอเต็กว่าเป็นแนวใดเนาะ อ่า มื้อนี้สาววอนก็จะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งภายในของไอเต็กกันทุกคน อ่ะ Let's go ทุกคน ไปนำสาววอนเข้าไปเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Starbucks เนาะทุกคน อยู่ทางหน้าของไอเต็กเลยเนาะ ตัวนี้เป็นไอเต็กตึกใหม่เด้อทุกคนเด้อ เอ่อ สร้างมาก็ เอ่อ ประมาณได้เก้าปีเนาะทุกคน เก้าปีห้าสิบปีเนาะ ประมาณนั้นเนาะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมา อ่า มา ณ ที่นี้นำเด้อเนาะ อ่ะ อันนี้เราก็จะย่างเข้าไปทางด้านหน้าของ อ่า ศูนย์การค้าไอเต็กเนาะ หรือว่าห้างไอเต็กอยู่ที่ อ่า นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับ อ่า บิ๊กซีเนาะทุกคนที่หากก็มาเปิดใหม่อยู่ในลาวเนาะ อ่า นี่เลยเราก็จะเข้ามา อันนี้จะเห็นเป็นโครงที่เป็นเห็นเป็นโครงเหล็กอยู่นี่ก็จะเป็น เอ่อ ที่ว่า เอ่อ เป็นจุดขายเครื่องเนาะ ของ อ่า แม่ค้าชาวขายหั้นแหละเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้มาขายของกินเนาะ เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เขาเจ้าก็จะมาขายของกินอยู่ที่จุดนี้เนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโครงเหล็กบ่อนไม้ ฮ้านเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าเนาะ ทางหน้าของไอเต็กนี่จะเข้าได้ เอ่อ สองบ่อนเลยเด้อ อ่า หม้องนี้เนาะ ก็คือหม้องนี้แล้วก็คือ อ่า เบื้องนั้นนำเนาะ อันนี้จะเป็น อ่า ปลาเนาะ เขาเจ้าเลี้ยงปลาอยู่ด้านหน้า อ่า ป้ายไอเต็กเนาะทุกคน เป็นปลาที่แบบลอยน้ำอยู่ทางหน้าคืองาม อันนี้จะเป็นร้านขนมทุกคน เนาะ จะมีครบทุกอย่างหั้นแหละเนาะ อยู่ห้างแห่งนี้เนาะ เป็นห้างที่แบบว่าคนลาวเราก็นิยมมาเดินมาซื้อของ อยู่ด้านล่างนี่จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ เป็นแบบว่า อ่า ร้านสะดวกซื้อเนาะ แต่สาวอนจะบ่เข้าไปเด้อมื้อนี้ เป็นร้าน เป็นชั้นใต้ดินเนาะ อันนี้เราก็จะมา เอ่อ ชั้นที่หนึ่งเนาะ ชั้นใต้ดินหั้นเขาเจ้าจะฮ้องว่าชั้น บี หนึ่งเนาะทุกคน อันนี้ขึ้นมาชั้นที่หนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็น Pinky Bee เนาะ อ่า เป็นแบบ อ่า ขนมเนาะทุกคนเนาะ อ่า อันนี้เราเข้ามาแล้วทางโซนด้าน อ่า ด้านหน้าของ อ่า ศูนย์การค้าไอเต็กเนาะ หรือว่าห้างไอเต็กเนาะ ส่วนหลายก็จะมี เอ่อ พวกแบบเสื้อผ้าเนาะ เครื่องใช้อิหยังต่างๆนั่นแหละ ทุกคนก็คือตามห้างแต่ละห้างก็จะมีแบบนี้ก็ประมาณนี้คือกันเนาะ แต่ว่าสาวอนจะมาให้เห็น อ่า ภายในเนาะว่า เออ เป็นแนวใดเนาะ เอ่อ หน้าตาเป็นแนวใดเนาะ การตกแต่งของไอเต็กจะเป็นแนวใดเนาะ มินิโซเนาะ ร้านนี้คือแบบว่า อ่า เครื่องใช้ก็หลายแรง อันนี้จะเป็นธนาคารเนาะ พัฒนาลาว แล้วก็ธนาคารการค้าต่างประเทศลาวเนาะ ตู้ เอ ที เอ็ม เนาะ สะดวกสบายทุกคน เสื้อผ้าเนาะ เป็นเครื่อง อ่า ใช้ของสอยเนาะ จะมีครบเลยเนาะ ถือว่าครบเป็นห้างที่ใหญ่หั้นแหละเนาะทุกคน จะเป็นเครื่องประดับเนาะ เครื่องใช้ อ่า กระเป๋าเสื้อผ้าเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวสาวอนจะพาขึ้นไปชั้นที่สองเนาะทุกคน อ่า ที่เราอยู่นี่คือชั้นหนึ่งเด้อ ทั้งหมดก็จะมีแปดชั้นเด้อทุกคน รวม อ่า ชั้นที่เก้าก็คือชั้นใต้ดินนั่นเอง อันนี้คือโฉมหน้าตาของไอเต็กเนาะ ของห้างไอเต็ก คนก็จะมาเดินก็เป็นปกติเนาะ ก็บ่น้อยก็บ่หลายเนาะทุกคนเนาะ แต่ละชั้นก็จะมีแล้วแต่เนาะว่าผู้ใดอยากไปชั้นใดเนาะ ก็จะมีคนน้อยหนึ่ง คนที่เอาหลายก็จะอยู่ประมาณชั้นสองเนาะทุกคน เพราะว่าชั้นสองนี่เป็นร้านคำเนาะ คนลาวเราส่วนหลายมักนิยมซื้อคำขายคำเนาะทุกคน นี่แหละร้านคำสำราญคำภูวงเนาะ เป็นที่นิยมของคนลาวเนาะ ก็จะมาซื้อให้ชู้ให้แฟนเนาะ ซื้อเป็นของขวัญ ซื้อเป็นที่ระลึก ซื้อเก็บไว้ ซื้อสะสมเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้คือชั้นสองของไอเต็ก ห้างไอเต็กเนาะ จะมีรวมๆกันนั่นแหละเนาะทุกคน อ่า จะมีเสื้อผ้ากระเป๋าเนาะ อันนี้ก็คือร้านแว่นตาเนาะ นี่เลยเนาะ สวอนก็จะพาเลาะไปตามแต่ละซอกแต่ละมุมเนาะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมนั่งชิลนั่งกิน อ่า เวลาหิวๆเนาะ พาเด็กๆมานั่งกินอยู่นี่เนาะทุกคน อ่า จะมีหลากหลายให้เลือกเลยเนาะ พาลูกพาหลานพาครอบครัวมาย่างลิ้นตากแอร์เนาะ ยามร้อนๆแบบนี้ก็ได้ อ่า จะมีหลายอย่างให้เราได้เลือกกินเนาะ อันนี้จะเป็นโซนลิฟต์เนาะทุกคน ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์อยู่นี่เนาะ อ่า มันก็จะมีแบบว่า อ่า ห้องที่ว่างก็จะมีหลายอยู่เนาะ เพราะว่าแต่ละชั้นก็จะมีแบบห้องว่างเนาะ อ่า ก็จะบ่ได้เต็ม แต่ละชั้นยัง ยังว่างอยู่เนาะ ยัง ห้านยังบ่ได้เต็มห้างเนาะ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้า นี่เนาะ ก็จะกว้างใหญ่ ก็กว้างใหญ่อยู่เนาะทุกคน นี่เนาะ ก็ให้เบิ่งตาม อ่า ที่สาววอนได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ อันนี้เราก็จะขึ้นไปชั้นสามเนาะทุกคน นี่เหลียวเบิ่งไปด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้คือชั้น เรากำลังขึ้นไปชั้นสามทุกคน ชั้นสามนี่ก็จะ เอ่อ ก็จะมีแบบครบหั้นแหละเนาะ เครื่องเล่น เอ่อ เครื่องเล่นเด็กน้อยเนาะ เครื่องใช้ของเด็กน้อย เป็น อ่า กระเป๋า เป็น เอ่อ เป็นเกิบเนาะ เป็นรองเท้าเนาะ เครื่องของเด็กน้อยของผู้ใหญ่เนาะ ก็จะมีหลากหลายเลยชั้นสามเนาะ อ่ะ ย่างชมกันไปเนาะทุกคน ตอนนี้สาววอนก็กำลังขึ้นไปชั้นที่สี่เนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งกันว่าชั้นที่สี่เป็นอะไร ในมุมด้านล่างก็จะ อ่า สวยอยู่เนาะ ชั้นที่สี่นี่ก็จะมีแบบ อ่า บ่อนเล่นเด็กน้อยเนาะทุกคน ลูกหลานเนาะ ประมาณนี้เนาะ เครื่องเล่น อ่า เครื่องเล่นเด็กน้อย บ่อนเล่นบ่อนที่ว่าเด็กน้อยมักมาหั้นแหละเนาะทุกคน นี่เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เบิ่งชมภาพกันไปเลยเนาะ ต่อไปสาววอนก็จะพาขึ้นไปชั้นที่ห้าเนาะทุกคน ขึ้นไปชั้นที่ห้าต่อเลย ชั้นเอ่อสี่ชั้นห้านี่ก็จะคนก็จะบ่หลายเนาะทุกคน อันนี้เราขึ้นมาก็จะฮอดชั้นที่ห้าแล้วทุกคนมาเบิ่งกันว่าชั้นที่ห้าเนาะมันจะมีหยังเนาะส่วนหลายก็จะเป็นห้องที่ว่างเปล่าเนาะที่แบบว่าก็ยังบ่ได้เต็มปานใดเนาะทุกคน ส่วนหลายก็จะเป็นโล่งๆเนาะแบบนี้ กว้างๆโล่งๆเนาะทุกคน จื่อได้ว่าชั้นนี้น่าจะตอนเปิดแรกๆเนาะน่าจะอ่าขาย ขายอ่าเครื่องแบบว่าอันเครื่องใช้ในบ้านหั้นนะเป็นโต๊ะเป็นตู้เป็นเตียงนอนอะไรหั้นนะเนาะตอนนั้นเท่าที่จื่อได้เนาะอันนี้จะเป็นแบบมุมที่ว่าด้านล่างเนาะเหลียวไปเห็นบิ๊กซีเนาะทุกคนบรรยากาศมื้อนี้ก็จะบ่คึกคื้นปานใด เพราะว่าทุกคนก็จะเพลียกับการเอ่อไปเลาะหลายแล้วเนาะเพราะว่าตื่นเต้นกับบิ๊กซีเปิดใหม่ <laughs> เนาะทุกคนอ่ะเราจะขึ้นไปชั้นที่หกเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ขึ้นไปชั้นที่หกเลย ຊັ້ນທີ ຫົກ เนาะ ฟึบขึ้นมาก็จะเห็นเขาเพิ่นขายเอ่อรถเนาะทุกคน อ่านี่เลย เป็นรถยนต์เนาะทุกคนเนาะ ก็จะมีหลายยี่ห้อเนาะทุกคน ที่วางขายอยู่ในชั้นที่ หก เนาะทุกคนเนาะ อ่า งามเลยเนาะทุกคน ก็จะบ่ได้มีคนหลายเนาะทุกคนเนาะ ต่อไป อ่า นี่เนาะ บรรยากาศเนาะก็จะเป็นประมาณในชั้นที่ หก เนาะ เราจะขึ้นไปชั้นที่ เจ็ด เลยเด้อทุกคนเนาะ ขึ้นไปชั้น เจ็ด เนาะทุกคน นำสาววอนมาเลย ชั้นที่ เจ็ด นี่ก็จะบ่ได้มีอิหยังมากมายเนาะทุกคน อ่ะ ต่อไปเราจะขึ้นไปถึงชั้น แปด เลยเนาะทุกคนเนาะ ชั้น แปด นี่ก็จะเป็นเอ่อเมเจอร์เนาะทุกคน อ่าโรงหนังนั่นเองเนาะ จะมีหลากหลายเนาะหนังให้เบิ่งให้เราเลือกเบิ่งเลือกชมอ่ะ ขึ้นไปเลยเนาะ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ในชั้นที่ แปด เนาะ ซึ่งเป็นชั้นสุดท้ายเนาะทุกคน เป็นชั้นที่สูงสุดของอ่าห้างไอเต็ก เป็นชั้นที่ว่าวัยรุ่นเนาะ อ่า สู่แฟนมาเบิ่งมาลิ้นเบิ่งหนังเนาะทุกคน ทุกคน อันนี้คือเป็นโรงหนังเด้อทุกคนเด้อ แต่จะบ่ได้เข้าไปในโรงหนังให้เบิ่งได้เนาะ อ่า ก็จะให้บรรยากาศให้เห็นบรรยากาศอยู่ อ่า ทางนอกเนาะทุกคนเนาะ เนาะฮอดเอ่อชั้นที่ แปด แล้วเนาะสาววอนก็จะเอ่อได้ลงไปด้านล่างแล้วเนาะทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาววอนแด่เด้อเนาะ เจอกันคลิปต่อไปเด้อทุกคน บ๊ายบาย.